ก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอฝากทุกคนกด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำผลงานรีวิวมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ
First Guitar Toy รีวิวหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวของเล่นนะครับ ก็เป็นรุ่น เค ดับเบิลยู แปดสองสอง นะครับ ตัวนี้ความจุอยู่ที่ หก ลิตรเลยนะครับ แล้วก็เป็นสีขาวด้วยนะที่ผมเอามา คือพอดีเอามาจากแมคโครนะครับ ก็ของพวกนี้แนะนำว่าไปดูด้วยตัวเองดีกว่านะครับ มันถึงจะได้ดั่งใจแล้วนะครับ ทั้งการจับเนื้อวัสดุหรืออะไรเงี้ย มันก็ขายตามห้างทั่วไปอะนะครับ คิดว่าทุกจังหวัดก็คงจะมีห้าง ห้างทั่วไปเลยแหละ ไม่ใช่เป็นห้างต้องมาห้างดีเดย์อะไรเลยครับ มีหมดนะครับ ของแบบนี้หาซื้อได้ง่ายมากนะครับ แล้วก็ ถ้าสั่งตามเน็ตอ่ะก็ต้องพิจารณากันดีๆนะครับ ตัวนี้เป็น เค ดับเบิลยู แปดสองสอง ความร้อนอยู่ที่ สองร้อย อุณหภูมิสูงสุดได้ถึง สองร้อย องศานะครับ ส่วนกำลังไฟก็คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็คิดว่าเขาจัดโปรอยู่นะ ไปเอามาจากแมคโครนะครับ คิดว่าคงจะหาซื้อกันง่ายๆนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ของหายากอะไรนะครับ สามารถไปจับจองได้น่าจะได้สุขภาพดีกันนะครับ จะพาไปดูด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบกล่องนะครับ นี่แล้วเราค่อยไปดูค่อยไปแกะข้างในดูกันนะครับ ตัวนี้ก็มีประกันให้ด้วยนะหนึ่งปีก็เก็บใบเสร็จเข้าไว้นะครับ เยี่ยมไปเลย นี่ก็ด้านหลังนะครับ ก็เหมือนกับด้านหน้านะ นี่ก็ด้านสุดท้ายนะครับ นี่กล่องคมสวยเลยนะครับ รับมาเอง แล้วก็ไปทำการเปิดกล่องกันดูนะครับ ว่าแพ็กเกจด้านในจะเป็นยังไงนะครับ นี่ดูสิ มีคลุมโฟมถาดบนมาให้ด้วยนะครับ ปลอดภัยแข็งแรงนะครับ ไว้มือเดียวจะถนัดไหมเนี่ย เดี๋ยวขอวางก่อน ครับนี่ครับ ของด้านในก็มีแค่สาย มีของมีลิ้นชัก หม้อทอด เดี๋ยวผมจะไปดึงออกมาก่อนนะครับ แล้วก็จะพามาดูรอบตัวสินค้าคร่าวๆนะ ก็นี่นะครับ เมื่อของออกมาแล้วตัวแผ่นตะแกรงเขาก็แยกออกมาจากตัวเครื่องนะครับ จริงๆมันต้องอยู่ในลิ้นชักนะ แต่เขาแยกออกมาไม่รู้ทำไม นะครับ คิดว่าอยู่ข้างในน่าจะปลอดภัยกว่า แต่ก็ถือว่าบับเบิ้ลทุกอย่างมาอย่างดีนะครับ ก็คือเป็นการเอ่อแพ็กเกจแพ็กเกจจิ้งที่ของปลอดภัยนะครับ เนี่ยเราก็ต้อง เอาพวกนี้ลอกออกก็ได้ เดี๋ยวมาดูคร่าวๆกันก่อนเนี่ยด้านบนเนี่ยก็จะเป็นปรับอุณหภูมิปรับเวลานะครับ ก็จะมีบอกได้ว่าใช้เท่าไหร่อบไก่อบป๊อปคอร์นเฟรนช์ฟรายอะไร <laughs> แล้วแต่เราจะอบอ่ะ แต่มันก็ดีตรงที่มันมันบอกตรงนี้ด้วย ดีกว่าเราไปอ่านคู่มือทำเป็นคู่มือนะ มีฝังไว้บนเครื่องอะไรก็ดี อันนี้ก็จะเป็นตัวจับเวลานะครับ ถ้าเราหมุนมันจะค่อยๆติ๊ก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 นับถอยหลังแล้วก็ปิ้งนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูนิดนึง เห็นไหมได้ยินไหม เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราจะเร่งปิดเลยเราก็หมุนกลับคืนเลย นะครับ อ่าไม่ไม่หมุนเนี่ย ทำอะไรผิดเปล่าวะ เดี๋ยวให้มันนับตามธรรมชาติดีกว่า รอนานไหมเนี่ย สงสัยหมุนผิดจังหวะมั้ง เออเนี่ย <coughs> มันต้องหมุนไปไกลๆนะเมื่อกี้หมุนใกล้เกินนะครับมันก็ปิ้งเห็นไหมดังมากด้านล่างก็เป็นลิ้นชักนะผมต้องดึงออกมาก่อนตัวนี้มีสีขาวนะสีดำไม่แน่ใจว่ามีไหมแต่ที่ผมดูมาผมเจอแต่สีขาวนะก็เลยไปรับเลยนะครับก็นี่นะครับสำหรับตัวเครื่องที่ออกมาแล้วนะครับดูดิ ก็มีซีลมีอะไรติดใหม่กิ๊บเลยนะครับ วิธีการล้างทำความสะอาดเราก็ต้องดึงออกมานะ ว่ามันอ๋อเขาติดสกอตเทปไว้นะครับสองฝั่งถึงว่าดึงไม่ออกทำไมตัวโชว์ดึงง่ายนะครับลืมดูมีสองฝั่งนะ เห็นไหมของมือหนึ่งเลยซื้อแบบนี้สบายใจนะครับเพราะถ้าเกิดซื้อตามเว็บไซต์ตามเน็ตก็อาจจะโดนยัดแมวยัดไส้นะครับก็ต้องไปซื้อพวกที่มันมาจากมอของมันนะครับถ้าตามแอปอะนะเพื่อความปลอดภัยของเราบางทีเครื่องยัดไส้ย้อมแมวก็มีนะพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกเนี้ย ผมก็ได้ลอกสติ๊กเกอร์ออกมานะก็ดึงออกมาได้เลยนะเห็นไหม ดึงออกมาพอเราดึงออกมาแล้วเราก็ต้องเอาไอ้แผ่นเหล็กตะแกรงตรงเนี้ยใส่เข้าไปใช่ไหมล่ะครับมันก็จะเป็นแผ่นรองน้ำมันน้ำมันก็ตกลงไปตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นเหล็กอลูมิเนียมนะครับก็แข็งแรงนะครับแล้วก็ทนความร้อนนะแล้วก็แต่จริงๆอ่ะ การอบพวกเนี้ยน้ำมันมันจะเยิ้มใช่ไหมล่ะขาตรงเนี้ยมันเตี้ยมากเลยแต่ผมถามพนักงานเขาแล้วล่ะเราสามารถเอาไอ้พวกตะแกรงที่มาจากไมโครเวฟที่เป็นเหล็กสแตนเลสหรืออะไรก็ได้เงี้ยมาประยุกต์ใช้แทนนะครับก็วางลงไปมันก็จะสูงขึ้นมาด้วยการที่ว่าเราเลือกหม้อขนาดหกลิตรมันใหญ่ใช่ไหมล่ะเราก็จะอิสระในการเลือกไอ้พวกของมาใส่เสริมนะครับอืมก็จะเอาตะแกรงเอาอะไรมาใส่มันก็สะดวกไปหมดนะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้เอาอันเล็กนะ แล้วก็ถ้าเราเอาออกมาใช่ไหมล่ะ แต่สมมติว่าเครื่องเปิดอยู่แล้วเราเอาออกมาเนี่ยมันจะมีสวิตช์ตรงเนี้ยดัน ดันเข้าไปนะครับ มันจะจิ้มเข้าไปแล้วมันจะรู้ว่าไอ้ อะไรล่ะมันจะรู้ว่าเครื่องถูกดึงออกมาระหว่างที่ความร้อนกำลังทำงานนะครับมันจะอยู่แถวๆข้างบนเนี่ย นะครับนั่นแหละ แล้วทีนี้ด้านในก็จะเป็นแผงความร้อนนะครับมันจะเป็นแบบคล้ายๆขดลวดนะครับ คล้ายๆที่อยู่บนไมโครเวฟแบบอบได้ครับแล้วก็เตาอบนะครับแล้วก็จะเป็นมอเตอร์พัดลมอ่ะ มอเตอร์พัดลมอ่ะเป่าความร้อนลงมาใส่อาหารเรานะครับ นี่ผมขอพาดูคร่าวๆก่อนนะ ก็คือผมถามเขาแล้วล่ะเขาบอกว่าไอ้พวกของที่จะมาแก้ปัญหานานๆจะมีคนมาแก้แต่ส่วนมากมันจะไปพังที่ ปุ่มเมื่อกี้ที่จิ้มให้ดูเมื่อกี้คือตัวเกจวัดความร้อนตัวตัดไฟนะครับ ก็คือมุมสุดท้ายสำหรับการรีวิวแล้วนะครับก็ไม่ได้ทำให้ดูนะเพราะว่าของยังไม่พร้อมนะครับตัวเครื่องมีน้ำหนักเบานะผมบอกเลยผมรู้สึกว่าเบาเนี่ยอันนี้จุดสังเกตด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวที่จะดูดลมออกนะครับก็คือมันเป่าไปแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวผายลมออกนะครับไม่ใช่ตูดนะเดี๋ยวนะครับแต่ห้ามมามือไปจับนะเพราะมันจะร้อนมากนะครับแล้วก็หาที่โล่งแจ้งปล่อยเขาออกมาทางนี้นะครับก็ถือว่าจบแล้วนะสายก็ยาว ขนาดเครื่องเนี่ย ผมวัดผมจริงๆอ่ะในเน็ตมีข้อมูลบอกอยู่นะแต่ถ้าเกิดเท่าที่ผมคาดด้วยสายตามันจะ อ่าเป็นทรงสี่เหลี่ยม แต่ว่ามันจะสูง ถ้าเดาๆก็ประมาณ สามสิบ สามสิบ แล้วก็สูง สี่สิบ อะไรเงี้ยนะครับ ขนาดเขานะครับด้านข้างก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ ด้านข้างเนี่ยมาพาดูนิดนึง ขี้เกียจหมุนเครื่อง <laughs> ว่ามันพอดีอ่ะฟิวเจอร์บอร์ดที่รองพื้นมันไหลไปด้วยเมื่อกี้ก็เลยไม่ค่อยอยากหมุน นะครับ ก็มีแค่นี้แหละความน่าสนใจนะครับ มันก็มันก็ทำได้แค่นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดแพงขึ้นระดับ สามสี่ พันก็จะเป็นเริ่มเป็นหน้าจอ แอล อี ดี แล้วเออเริ่มเป็นชาร์จเป็นอะไรแล้วนะครับ ซึ่งเราทำแค่นี้เราก็ไม่ต้องซีเรียสก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครแบบงบเยอะอยากเอาไปประดับบ้านเท่ๆก็จัดตัวนั้นก็ได้นะ แต่ของผมตัวนี้ก็พอละ โอเค กินแล้วแต่แต่ที่แนะนำก็คือนั่นแหละคือเอาตัวไซส์หม้อใหญ่ๆหน่อยนะอย่าไปเอาตัวเล็กนะ เพราะว่าถ้าหม้อใหญ่มันจะอิสระในการทำมากกว่า นอกจากว่าเราจะเอาไปทำอะไรที่มันเล็กน้อยจิ๊บจ้อยจริงๆนะครับ หรือว่าพกพาไปค้าขายนอกบ้านอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องตัวเล็กนะครับทำขนมอะไรเงี้ยอบเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดทำอยู่บ้านตัวนี้ดีกว่ากินกันสักสองสามคนน่าจะ อิ่มในการ ตั้งครั้งเดียวนะครับ ตั้งเวลาครั้งเดียว นี่ก็คือเฟรนช์ฟรายที่อบออกมานะครับ ก็มีการกินไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ไปซื้อไอ้กระดาษ สำหรับรองตัวนี้นะครับสำหรับรองความร้อนนะครับ ตัวนี้ใช้ดีมากเลยดีกว่าไปซื้อถ้วยซื้อจานนะครับ แล้วก็ใช้แล้วทิ้งแล้วก็ไม่ได้ราคาแพงนะประมาณ ห้าสิบ ได้ม้วนเบอร์เริ่มเลยนะครับ แล้วก็มาตัดใส่เอาผมก็ใช้อันนี้แหละ แล้วมันก็ไม่ติดตะแกรงติดอะไรด้วย แล้วก็มันเหมาะสำหรับเวลาเราอบไก่อบหมูใช่ไหมล่ะ แล้วพอเรามีแผ่นตรงนี้มันจะทำให้ไก่เนี่ย ตัวน้ำตัวอะไรที่เราหมักมันไม่มันไม่หนีไปตามรูตะแกรงนะครับ ซึ่งผมลองทำทั้งสองแบบแล้วรู้สึกว่าแบบมีกระดาษรองจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็แบบตัวที่มันมีรูอ่ะมันก็จะทำให้น้ำมันหรือว่า ผงหมักอะไรของเราเนี่ยมันไหลลงไปแล้วมันก็จะเป็นไก่แห้งหมูแห้งไปเลยนะครับ ก็แนะนำว่าทำแบบนี้จะดีที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอลาไปทำมื้ออาหารสุดอร่อยกันก่อนนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไลค์คอมเมนต์ก็ได้นะครับ คอมเมนต์ไม่ต้องเขียนก็ได้ถ้าอยากคอมเมนต์นะครับ ส่งอีโมจิอะไรก็ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอ้อิ่มแต่อย่างที่บอกนั่นแหละไปดูด้วยตัวเองอ่ะสบายใจสุดเพราะของใช้ไฟฟ้าที่มันแบบตัวเลือกเยอะๆแบบนี้นะครับ ไม่นับเครื่องทำแซนด์วิชหน้านั้นมาตรฐานเดียวกันอยู่แล้ว
Complete.